สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนทำคลิปนะครับ นะครับเราต้องเอาคลิปที่เรา slow มาแล้วนะครับ slow นะครับ ก็ดูก่อนเลย เราก็เราก็ไม่ต้องเอาไอ้ตรงที่ เรากดเต้นนะครับ ก็ก็ตัดทิ้งไปเลย เออ แล้วก็เอาเสียงเพลงที่ต้องการมานะครับผมอันนี้นะ เออผมต้องดูก่อน ประมาณนี้นะครับ ก็กดไปที่ ก็กดทิ้งแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ต้องมาก่อนนะครับ เอ้ยเดี๋ยวสอนมาก่อน คือต้องกดมาที่อันนี้หนึ่งทีนะครับ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงแผ่นเสียงนะครับแล้วกดมาตรงนี้นะครับ ต้องกด ตรงปึกเนี่ยต้องกด แล้วก็ดีที เฮ้ยค้างเอาไหม เฮ้ยเดี๋ยวเอาใหม่เลย ค้างนะครับ ก็ประมาณตรงนี้นะครับ โอเค จะมีสามจุดที่เราต้องขยับนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ เป็นไง <coughs> นี่นะครับ เราก็ต้องมาตรงนี้นะครับ ต้องทำมาไว้ เอาแบบเป๊ะๆนะ อันนี้นะครับ กดตรงนี้ ก็กดกรรไกรแล้วกดตัดนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จิ้มไปมือหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้สุดเลยนะครับ เราจะเห็นเป็นหยดน้ำแบบนี้นะครับ ตรงเนี้ย เออไม่ใช่หน้าผู้หญิงนะครับ ฝั่งฝั่งซ้ายของหน้าผู้หญิงอะ อีกอันเนี้ย เออแล้วก็ปรับให้เหลือสามสิบนะครับ สามสิบภาพมันกำลังดีนะครับ ภาพมันกำลังพอดีเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นแบบอะไรเป็นเพลงเศร้านะครับ ผมเลยปรับให้เป็นสามสิบนะครับ เพราะ มันจะได้เข้ากับโทนเศร้าๆหน่อยนะครับ กดไปไป เดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็ ครับ เสร็จทุกคนก็ทำแบบนี้นะ ขยับนิดนึง ตรงนี้เท่าไหร่วะ ตรงนี้ได้เลย ขยับมาตรงนี้นิดนึงนะครับ เข้าตรงนี้ปุ๊บ กดแบบนี้ กดตรงนี้นะครับ เออก็ดูตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าตรงนี้มันเข้าได้แบบนี้นะครับ โอเค มันจะเป็นแบบ แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดตรงกรรไกร กดตรงรูปนี้ สำหรับเข้าเข้าออกนะครับ เราต้องหาแบบที่มันเข้าฝั่งขวาบ้าง แบบนี้นะครับ แล้วก็เริ่มแต่ตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะครับ กดตรงกรรไกร เอ๊ะ ต้องขยับอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็กดกรรไกรนะครับ กด ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็กดเหมือนเดิมเลยนะครับ แต่จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นะครับ จะเราจะคืนนี้ไหมครับ เราจะเลื่อนมาให้สุดเลยครับ จะอยู่ที่หนึ่ง แล้วนับตั้งแต่อันสุดท้ายครับ ไปฝั่งซ้ายคืออันที่สี่นะครับ หนึ่ง นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เช็คของเราก่อนได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใครจะปรับเอฟเฟกต์อะไรก็ <laughs> ได้เลยนะครับ เดี๋ยวปรับภาพนิดนึงนะครับ จะปรับตามผมก็ปรับได้เลยนะ ความสว่าง ภาพแบบนี้แหละดีแล้วนะ เออผมว่าแบบนี้แหละสวยดีนะทุกคน เออ ต้องไม่มันต้องมาโทนนี้นะครับ เออ ผมก็ ก็ปรับสีนะครับ <coughs> แล้วก็ เป็นวันนี้เขาจะเสริมตรงนี้นิดนึงนะครับ เออไม่ไม่ได้ต้องเสริมนะครับ ปรับภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปดูตรงนี้อีกรอบหนึ่งเช็คเช็คเช็ค อ่าแล้วก็เราปรับแสงตรงนี้นิดนึง เฮ้ยสีมันสดดีว่ะ เออแบบนี้แหละครับโห ผมผมชอบแนวนี้ละ นี่ครับ แล้วก็ปรับแบบเดิมเลยนะครับ กลัวเสียงจะติดลิขสิทธิ์นะครับ เสร็จแล้วครับก็ต้องเช็คภาพก่อนนะ เฮ้ยภาพไม่เหมือนกัน จบละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ เคลียร์ภาพมันจะเหมือนกัน โอ้หาย จบโอ้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เออจะเปลี่ยนเอาสี เป็นประมาณนี้นะครับมันจะเหมือนเปลี่ยนเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนดูก่อนเลยนะครับ จนกว่าที่จะพอใจนะครับ อ่ะสีแบบนี้ผมก็พอใจแล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับเราก็กดบันทึกตรงนี้นะครับ ก็กด frame rate ให้สวยนะครับให้สวยแบบสวยที่สุดเลยนะครับเท่าที่จะทำได้ จะปรับภาพให้สวยขึ้นนะครับ ในอีกแอปหนึ่งนะครับ กลายเป็นแอปวันนี้นะครับ KineMaster นะครับ โหลดได้ใน Play Store นะครับ แต่ถ้าแอปจีนไม่มีก็ใช้ CapCut แทนนะครับทุกคน หรือถ้าใครไม่มีแอป CapCut อะ ผมก็ ก็ก็ไป search หาในนั้นดูนะครับ ไอ อุ้ย อ๋อไม่ใช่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  คนละอันนะครับ ไฟเดียคาเมล่า อันนี้แน่เลย อ่าใช่ใช่ อ่าแล้วจะจะตรงเสียงตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้นะครับ แล้วก็กดตรงเอ็มมุมขวาตรงนี้นะครับ จิ้มไปหนึ่งทีนะครับ <coughs> ปรับสูงไปเลย นี่ก็ปรับประมาณนี้ export อ่าว่ามันสูงเกินไป ปรับออกมานิดนึงนะครับ อ่ะก็ก็ได้นะครับ ก็เพิ่มความสวยให้ภาพนะครับทุกคน <coughs> เสร็จแล้วก็ ไปดูกันก่อนเลยนะครับ อ่ะดูก่อน นี่ครับภาพภาพก็สวย แล้วนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะ ก็สำหรับคนที่ปรับใช้ก็ไปปรับใช้กันได้นะครับขอบคุณครับ